ต้นองุ่นในกระถางหน้าบ้านนะคะนั่นค่ะเลื้อยไปแล้วก็ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะ และปัจจุบันมันก็มีลูกนะ มีลูกให้เรากินกันทั้งปีเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกของมันนะคะ แต่มันไม่ช่อไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่เราไม่ได้ดูแลใส่ปุ๋ยอะไร ไม่ได้ดูแลไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขียวลูกแดง แล้วก็ ติดดอกติดผลนี่ค่ะ ลูกเล็กๆนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างนะทำกินได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะเถาองุ่นเนี่ยค่ะ นอกจากเราจะกินลูกมันแล้วนะคะ ลูก อ่อนๆนะคะ เอามา ส้มตำยำ จิ้มพริกเกลือนำมาดองนะคะ ลูกเล็กๆเนี่ย นำมาทำได้หลายอย่างนะคะ อย่างลูกขนาดนี้ค่ะ ขนาดนี้นะคะ กรอบๆกรุบกริบเม็ดเล็กๆอยู่เคี้ยวไปมันๆอย่างเงี้ยเม็ดโตหน่อยอย่างนี้เราก็นำไปแกงส้มนะคะ แกงส้มลูกองุ่นแล้วเราก็จะใส่ยอดองุ่นด้วยค่ะ นี่ค่ะ ยอดองุ่นนะคะ ยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยเราจะนำมาแกงส้ม และยอดของมันก็มีความเปรี้ยวๆนะคะ คล้ายๆกับใบหม่อนนะคะ นี่ค่ะ พอนำมาแกงแกงส้มปลาอย่างเงี้ยค่ะ แกงแบบเครื่องแกงปักใต้นี่จะอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกแบบว่าแดงแดงดำดำเขียวเขียวอย่างเงี้ยเราก็กินไปเรื่อยๆนี่เด็ดกินไปเรื่อยทุกวันนะคะ ลูกไหนสุกก็กินก่อนค่ะ แล้วก็ วิธี ขยายพันธุ์ก็ง่ายนิดเดียวนะคะ อย่างมีรากตรงนี้รอดินใส่ถุงนะคะนำมาหุ้มคล้ายๆเราชำต้นไม้ค่ะ เป็นขุยมะพร้าวก็ได้ มาถึงพอกไว้สักหนึ่งเดือนนะคะ มันก็จะตัดไปปลูกได้เลย หรือว่าจะใช้วิธีปักชำนะคะ อย่างกิ่งเนี้ยค่ะ เราตัดมาสักสองสามข้อนะคะเราปักดินไว้สักหนึ่งข้อนะคะ พอผ่านไปหนึ่งเดือนมันก็แตก ใบแตกกิ่งออกมาสวยงามเหมือนกันนะคะ อย่าง จะเห็นว่าในกระถางตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราปักชำไว้ตรงนี้นะคะ ประมาณสัก อ่าเกือบ ประมาณเกือบสองเดือนแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้ใช้วิธีปักชำก็คือตัดลงไปแล้วก็ปักไว้ในดินได้ แต่โอกาสที่มันจะรอดนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากอะไรพวกนี้นะ สิบต้นมันจะเหลือสักห้าต้นนะคะอันนั้นเราก็ปักไว้ เฉยๆตรงที่ว่าเราตัดแต่งกิ่งแล้วก็ดีกว่าเอาไปทิ้งมาปักไว้นะคะ ส่วนใบนี่นะคะ นอกจากเราจะนำมาแกงส้มแล้วนะคะ อ่าเราจะนำมาห่อแบบว่า อาหารปิ้งย่างนะคะ เอามากินกับหมูกับไก่กับปลากุ้งอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปห่อเนี่ยนะคะ เราไปลวกก่อนหรือว่า เรา เราไปต้มน้ำร้อนหรือว่าลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ คล้ายๆอาหารของตุรกีอะค่ะ เราก็ลวกก่อนหรือเราก็ ไปดองไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาห่อกินนะคะห่อกินกับอาหารกับเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยอร่อยค่ะ เราดองไว้ที่บ้านนะคะ กระปุกหนึ่งนะคะ อยู่ในครัวอยู่เลยค่ะ นี่กินกันทั้งปีเลยนะคะ ดอกองุ่นยอดองุ่นหรือว่าใบองุ่นค่ะ ที่ปลูกนี้ หลายๆท่านบอกว่าไปซื้อตลาดกินดีกว่านะกิโลนึงไม่กี่บาท อันนี้แต่เราปลูกเองเรามีความรู้สึกเราอยากกินตอนไหนเรากินได้เราเก็บกินสดๆหรือว่า เรากินทีละลูกสองลูกเหมือนที่เห็นไปค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเก็บกินไปเรื่อยเลยนะคะช่อนี้ใครมาทิ้งก็เด็ดไปลูกสองลูกกินอันนี้มันยังเปรี้ยวๆอยู่นะคะแบบนี้ค่ะ ถ้าดำอย่างเงี้ยเนี่ยดำสนิทอย่างเงี้ยหวานแล้วค่ะ หวานดีมากเลยค่ะ แล้วเราก็ ปลูกไว้นะคะสวยงามด้วยค่ะ ตรงนี้มันไม่มีใครปลูกนะคะละแวกนี้ก็เลยมีให้ เด็กๆมาเช็คอินกันค่ะมาถ่ายรูปเล่นกันค่ะเนี่ย อันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากมายมันก็เลยยังขี้เหร่อยู่เดี๋ยววันนี้จะแต่งกิ่งให้สวยงามสักหน่อยนะ ไอ้ใบมันเยอะแล้วก็ มีพวกหนอนพวกแมลงกิ้งก่าอะไรมาอยู่เต็มไปหมดนะคะ นี่ค่ะปลูกแล้วก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะนอกจากลูกแล้วใบอะไรก็นำมากินได้นะคะ ปลูกไว้เป็นร่มเป็นเงาหน้าบ้านด้วยค่ะเพื่อความสวยงามด้วยค่ะ ต้นนี้ซื้อมาจากสวนจตุจักรนะคะเมื่อพศห้าเก้าอะค่ะแล้วไปปลูกไว้ที่สวนแล้วหลังจากนั้นเราก็ขุดย้ายมาไว้ตรงหน้าบ้านนะ แล้วก็ออกกิ่งออกก้านมานะคะแต่เราไม่ได้แต่งตั้งแต่ตอนแรกมันก็เลยไม่ได้ออกใบตรงโน้นนะคะปกติมันจะออกตรงข้อนี้มาทุกข้อใช่ไหมคะ อันนี้เราปล่อยไว้แล้วมันมายาวเลื้อยแล้วพอจะตัดก็เห็นว่ามันเป็นลูก ก็เลยเสียดายไม่แต่งก็เห็นมันเป็นลูกอยู่ตลอดทั้งปีอ่ะก็เลยเสียดายมากก็เลย ไม่ตัดดีกว่าแล้วก็ปลูกใหม่แต่ว่าทีนี้ก็ปลูกใหม่ไปสี่ห้าต้นว่า เดี๋ยวค่อยแต่งมัน อันนี้เก็บไว้กินก่อนค่ะ ก็ มีประโยชน์มากนะคะอันนี้คนขายบอกว่าพันธุ์อเมริกันบิวตี้ แต่ว่า เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใช้ใช่พันธุ์ไหนเพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ แต่เห็นมันติดลูกทั้งปีเลยแล้วก็อยู่ในกระถางนะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเราใส่แค่ น้ำล้างปลาพวกน้ำล้างเนื้อสัตว์ต่างๆแล้วก็พวกนมนมต่างๆนมโรงเรียนหรือว่านมจืดนมอะไรที่เรากินเหลือเนี่ยเราก็เททิ้งลงไปในกระถางนั้นค่ะ ที่เราปลูกในกระถางบางทีมันดูแลง่ายเหมือนกันนะคะเพราะว่าเรา รดน้ำอะไรง่ายดีค่ะ